สวัสดีครับผมแจ็คเชียงดาวรับซื้อพระเครื่องนะครับผมเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของครูบาอินถาวัดยั้งเมิงนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมีอยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้ไม่ได้บูชาแล้วอยากจะขายนะครับผมอยากจะแบ่งปันนะครับทางร้านแจ็คเชียงดาวยินดีรับเช่าด้วยเงินสดนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมีวัตถุมงคลอย่างอื่นพระเครื่องผ้าเหรียญผ้าผงนะครับผ้าบูชานะครับเครื่องรางของขลังนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้บูชาไม่สะสมแล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับทางร้านแจ็คเชียงดาวยินดีบริการรับเช่าถึงบ้านนะครับผมประเมินราคาก่อนเช่านะครับผมส่งรูปมาดูทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไลน์ แอดนะครับผม เจ เอ ซี เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับเพื่อนๆพี่ๆอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม เก้า นะครับผมแจ็คเชียงดาวรับซื้อพระเครื่องรับเหมาพระบ้านนะครับบริการประทับใจท่านแน่นอนนะครับไม่กดราคาหน้าร้านตั้งอยู่ที่ตลาดพระเครื่องทิพเนตรเชียงใหม่นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม เก้า ครับ